แจ้งข่าวมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ริมฝั่งโขงในวันอังคารที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ซึ่งตรงกับวันมหาปวารณา เป็นโอกาสดีที่โลกพระธรรมทั่วโลกโดยเฉพาะนักบุญอีสานนะจ๊ะ จะได้พร้อมจะเดินทางไปสั่งสมบุญใหญ่ถึง3บิ๊กบุญ ร่วมกันนะริมฝั่งโขงนะจ๊ะ อ๋อ เนื่องจากงานเรามันติดติดกันอย่างนี้นะจ๊ะนั้นต้องขอให้นักบุญอีสานนี่ไปร่วมตรงนี้เนอะ โดยภาคเช้าเวลา 6 โมงเช้าเนี่ย จะมีพิธีตักบาตรพระ 1,260 รูปณ ลานพญานาค โอ้ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย 6 โมงเช้านะจ๊ะหนองคายเนอะ ภาคบ่ายเวลา 15.30 น.เป็นพิธีทอดผ้าป่า สมทบทุนสร้างปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ และปิดทองเสาเข็มต้นแรกที่พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัย ซึ่งห่างจากหนองคาย ไม่ไกลเท่าไหร่นะจ๊ะจากนั้นเวลาประมาณ 17.30 น.ก็เป็นพิธีจุดโคมลานปล่อยโคมลอยถวายเป็นพุทธบูชา ริมฝั่งของเลยนะจ๊ะ หลังจากเสร็จพิธีผู้มีบุญจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเหตุการณ์ <laughs> พญานาคพ่นบั้งไฟ ซึ่งหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ฉะนั้นบุญใหญ่ครั้งนี้เราต้องมีเราเป็นหนึ่งในนั้นให้ได้ นี่โดยเฉพาะนักบุญอีสานนี่นะ ต้องไปนะจ๊ะ ตรงนี้ ก็สถานที่ที่เราเคยไปนั่ง ชมบั้งไฟ แต่พอดีพญานาคเขินเนอะ พอเรากลับมาก็ขึ้นใหญ่เลย แล้วก็ขึ้นทุกปีซะด้วย ขึ้นเยอะแยะนักขนาด แต่พอเราไปสวดมนต์นะเข้าพญานาคจะเขิน มันไม่เคยเห็นอย่างนี้ นี่เนาะ ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์นี่จ้ะ ครูใหญ่ก็ให้ออกแบบที่จะไปสร้างที่นั่นนะ นี่จ้า สวยไหม นี่จะที่จะไปสร้างที่นั่นน่ะ นี่เนาะ นี่จ้า นี่ก็มองจากกลางน้ำโขง โอ้ นี่สายตาพญานาคมองไปนี่เนาะ แล้วก็ด้านหน้าที่ หน้าเจดีย์ก็จะเป็นลานที่ผู้มีบุญจะเป็นนั่ง ชมบั้งไฟ นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็นพิธี ปิดทองเสาเข็มต้นแรก แล้วก็ทอดผ้าป่านะจ๊ะแต่ยังไม่ได้ตอกนะจ๊ะเหมือนเราที่เราติด เตรียมตอกไว้นะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่ขยับขยับเข้าไปใกล้อีกนี่ขึ้นฝั่งแล้วนี่เนาะ ขึ้นฝั่ง นี่ โอ้ เทียบกับนี่ผู้ที่เข้าไปยืนชม ถ้าชมใกล้ๆกับสัดส่วนประมาณนี้เนาะ สวยไหมจ๊ะ นี่ไง นี่คน แล้วก็ฉากหลังก็จะเป็นสน สวยไหมจ๊ะอย่างนี้สวยไหม นี่นะ แต่เนื่องจากเรามีงานบุญติดๆกันแล้วมัน30 ตุลาคมด้วยเนี่ย ก็คงต้องให้เห็นนักบุญอีสานไปเนี่ยจ้ะ ส่วนเราก็เอาไว้ดู ข่าวหรือใครสะดวก ก็ไปได้นะจ๊ะเอาตามสะดวกใครอยากจะไปชมบั้งไฟ พญานาคจ้ะ เคยได้ยินบ้างไหม <laughs>
เคยได้ยินบ้างไหมเรื่องราวกล่าวขานมานานปี ดวงไฟจากนาทีพุ่งผ่านสายน้ำทุกปีที่ลำน้ำโขง เคยได้ยินบ้างไหม เธอเคยได้ยินบ้างไหม
เคยได้ยินบ้างไหม เธอเคยได้ยินบ้างไหม
เพ็ญคืนออกพรรษา พญานาคาได้มาชุมนุม ตรึงระลึกถึงคุณกลั่นเป็นดวงใสบนดวงไฟสู่ท้องฟ้า บั้งไฟ พญานาคาบั้งไฟ พญานาคา
บั้งไฟ พญานาคา บั้งไฟ พญานาคา
เหตุองค์พระสัมมาเสด็จลงมา จากดาวดึงส์ ต่างระลึกนึกถึงเกิดความเลื่อมใสบนดวงไฟเพื่อบูชา บูชา องค์พระสัมมา บูชา องค์พระสัมมา
บูชา องค์พระสัมมา บูชา องค์พระสัมมา
พญานาคคอยรักษา ผู้มีบุญญา ได้มาชุมนุม สวดสรรเสริญพระคุณ ด้วยบุญเกื้อหนุนแล้วคุณก็จะได้เห็น บั้งไฟ พญานาคา บูชา องค์พระสัมมา
บั้งไฟ พญานาคา บูชา องค์พระสัมมา